ภพชาติที่เกิดมากี่ภพกี่ชาติในสัตว์แต่ละตัวบุคคลแต่ละคนนี้เอามาเทียบกันเอามาแข่งขันกันไม่ได้เพราะเกิดแล้วตายเล่าเกิดแล้วตายเล่าด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมเกิดตายสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรกเป็นเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมไปได้ทุกประเภททุกประเภทเพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของผู้ทำนั่นแหละ นี่เกิดตายเกิดตายอย่างนี้มากี่ภพกี่ชาตินี่คือกิเลสสร้างตัวของมัน บนหัวใจของสัตว์โลกเมื่อมีธรรมเป็นเครื่องกั้นกลางเป็นเครื่องต้านทานเป็นเครื่องปราบปรามกันด้วยจิตตภาวนาเป็นสำคัญนอกจากคุณงามความดีทั้งหลาย ที่เรา ได้มาจากการให้ทานรักษาศีลแล้วก็รวมลงสู่จิตตภาวนาซึ่งเป็นเทียบกับแม่น้ำมหาสมุทรอันเป็นที่ไหลรวมแห่งแม่น้ำสายต่างๆลงมาสู่มหาสมุทรทั้งหมด นี่คุณงามความดีทั้งหมด เราสร้างมามากน้อยจากการให้ทาน นานสักเท่าไหร่เราไม่ต้องไปนับหากเข้ามาอยู่ในจิตใจนี้ทั้งนั้นการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนารวมเข้ามาสู่จุดเดียวกันคือจิตตภาวนา นี่เป็นที่รวมแห่งมหากุศลของเราที่สร้างมามากมายจนกลายเป็นมหากุศลขึ้นภายในใจของเรา นี้เรา เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วใจของเราก็มีวาสนาบารมีสติปัญญาแก่กล้า ชำระกิเลสวัฏวนที่มันสร้างตัวเองมาเป็นลำดับตั้งแต่ต้นไม่มีที่สุดจุดหมายปลายทางอำนาจแห่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรที่เป็นวาสนาบารมีของเรานี่แหละ ฟาดฟันหันแหลกกันไปโดยลำดับลำดาชาติภพของเราที่เกิดมาสักกี่กับกี่กันนับไม่ได้ก็ตาม ข้างหน้าจะเกิดตายไปเท่าไหร่เรานับไม่ได้ก็ตามก็จะเริ่มย่นเข้ามาหดเข้ามาภพชาติที่ยืดยาวเท่าไหร่ก็จะหดย่นเข้ามาเพราะอำนาจแห่ง บุญบารมีมารวมลงแล้วในจิตตภาวนากลายเป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้นมา และสังหารกิเลสวัฏจักรภายในจิตใจนั้นเป็นลำดับไปโดยอัตโนมัติของตน ไม่ต้องบังคับขู่เข็นไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องบีบบังคับไม่ต้องพูดถึงว่าเพียรเพียร ความเพียรนี้แก่กล้าอยู่แล้วแก่กล้าอยู่แล้วถึงกับต้องได้ยับยั้งเอาไว้ห้ามล้อเอาไว้ เพราะเห็นโทษแห่งวัฏจักรที่สร้างกองทุกข์ให้แก่เรา มาเป็นลำดับลำดากี่กับกี่กันและเห็นคุณค่าแห่งธรรมที่มีประจักษ์ใจจากสติปัญญาที่ชำระกิเลสได้มากน้อยโดยอัตโนมัติของตนจะหมุนตัวเป็นธรรมจักรตลอดไปเลยนี่ละธรรมเมื่อมีกำลังแก่กล้าแล้ว ไม่ต้องบังคับบัญชาในความภาคเพียรสังหารกิเลสภพชาติต่างๆธรรมเป็นอัตโนมัตินี่แหละจะเป็นเครื่องสังหารภพชาติภายในจิตใจของตนให้ขาดสะบั้นหั่นแหลกลงไปลงไป จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นเพราะอำนาจแห่งมหาสติมหาปัญญาแก่กล้าแล้ว ไม่มีกิเลสตัวใดแม้อนุสัยจะมาต่อกรกับสติปัญญาขั้น ประเภทเยี่ยมคือมหาสติมหาปัญญาที่เรียกว่ายอดของมรรคนี้ได้ ยอดของสมุทัยคืออวิชชาปัจจยาเป็นสำคัญก็ขาดสะบั้นลงจากจิตใจ กลายเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดขึ้นในท่ามกลางแห่งอริยสัจ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ผุดขึ้นที่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผุดขึ้นที่ตรงนี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผุดขึ้นที่ตรงนี้ พระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ผุดขึ้นในจุดเดียวกันนี้ทั้งนั้น ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ใดตลอดสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์ทุกๆพระองค์นั้นว่าพระองค์ใด ได้ วิมุตติหลุดพ้นจากกองทุกข์ไป จาก นอกจากอริยสัจสี่นี้ขึ้นในจุดเดียวกันนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาจิตได้ผุดขึ้นท่ามกลางแห่งอริยสัจนี้แล้วเพียงจิตของเราดวงเดียวเท่านั้น ก็กระเทือนถึงจิตพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ไม่นับจำนวนก็กระเทือนไปหมดเพราะเกิดขึ้นอุบัติขึ้นในจุดเดียวกันนี้นี่จิตได้ผุดขึ้นนี้แล้วเป็นความสว่างกระจ่างแจ้งท่านเรียกว่าโลกวิถู รู้แจ้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงตาม พุทธวิสัยของทุกๆพระองค์ได้สว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมานี้หมด ในวงแห่งอริยสัจนี่ได้กล่าวถึงเรื่องการดำเนินของตน ที่ได้มาช่วยพี่น้องชาวไทยทั้งหลายเวลานี้ เราไม่ได้มาด้วยความหิวโหยโรยแรง เรา ไม่ได้มาด้วยความหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากบรรดาพี่น้องทั้งหลายในไทยของเราทั้งชาติ แต่เรามาช่วยโลกช่วยสงสารด้วยความอิ่มพอทุกอย่างแล้วทางด้านปฏิบัติของเรา เริ่มแรกตั้งแต่เรียนจบเรียบร้อยแล้วเราเข้าสนามรบ ฟาดฟันหันแหลกกับกิเลสเอาเป็นเอาตายเขาว่าเลยในชีวิตของเรา ที่เป็นมนุษย์มานี้ไม่มีความทุกข์ใดที่จะเสมอเหมือนความทุกข์ที่ฆ่ากิเลส ด้วยอำนาจแห่งความภาคความเพียรนี่เลย ถึงคราวจะเป็นจะตายจริงๆก็มีแต่จิตใจไม่เคยละไม่เคยถอน หมุนหมายมั่นปั้นมือที่ใจรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ อันเป็นผลเกิดขึ้นจากใจของตนโดยตรงโดยตรงจนกระทั่งเต็มความสามารถของเรา ผลสุดท้ายที่ได้รับจากการตะเกียกตะกายสละเป็นสละตาย ด้วยความภาคเพียรนนั้นได้ปรากฏขึ้นแล้วอย่างถึงใจ ไม่มีอะไรสงสัยแล้วในโลกนี้ การบำเพ็ญธรรมตั้งแต่เริ่มต้น ชำระจิตใจเจริญเมตตาภาวนาหลังจากการออกปฏิบัติ เป็นเวลา9 ปี นี่ถ้าเป็นนักมวยก็ไม่มีกรรมการแยก ไม่มีการให้น้ำระหว่างกิเลสกับธรรมฟาดฟันกันฟาดฟันหันแหลกกันบนหัวใจซึ่งเป็นเวทีอันยิ่งใหญ่นี้ จนกระทั่งขาดสะบั้นลงไปไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว จิตได้ผุดขึ้นมาท่ามกลางแห่งอริยสัจเป็นพุทโธทั้งดวงโดยไม่คาดไม่ฝัน เพราะเป็นธรรมชาติที่อัศจรรย์เกินโลกเกินสงสารถึงกับอุทานขึ้นภายในใจ ว่าเรายังมีวาสนาอยู่เหลือถึงได้มาประสบพบเห็นธรรมอันไม่เคยคาดเคยฝันไม่ได้คิดได้หมายและประจักษ์ใจขึ้นมาประเภทที่คาดอะไรไม่ได้ทางนั้นถ้าว่าอัศจรรย์ก็เลยเขตเลยแดนสมมุติเข้าไม่ถึงได้ปรากฏเป็นสมบัติของเราแล้วอย่างพอตัวเวลานี้เกิดความท้อถอยที่จะแนะนำสั่งสอนผู้อื่นใดเห็นว่าธรรมชาติอันนี้ มันเหลือล้นพ้นประมาณสุดวิสัยของโลกที่จะรู้ได้เห็นได้ แล้วก็ย้อนไปถึงพระพุทธเจ้าที่ทรงท้อพระทัยในการจะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกทั้งๆที่พระองค์ตั้งความปรารถนามาเป็นเวลานาน บำเพ็ญพระบารมีเป็นพระโพธิสัตว์มาจนกระทั่งถึงวันตรัสรู้ที่จะสั่งสอนสัตว์โลก เมื่อตรัสรู้แล้ว กลับเห็น ไปเสียว่าการที่จะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกนี้ เหมือนกันกับยกภูเขาทั้งลูก ภูเขาทั้งลูกนั้นหนักขนาดไหน กำลังของเราเพียงเท่านี้จะสามารถยก ภูเขาทั้งลูกได้เหรอเกิดความท้อพระทัยเพราะความรู้ความเห็นประเภทนี้จะไม่มีใครจะรู้ได้เห็นได้แล้วไปสอนไปบอกที่ใดเขาก็จะหาว่าบ้าว่าบอกันทั้งโลกทั้งสารเพราะโลกนี้เป็นโลกมืดมิดปิดทวารไม่มี ยิบยิบแยบแยบพอที่จะรู้อรรถรู้ธรรมควรที่จะเชื่อถือได้ พระองค์ทรงท้อพระทัยแล้ว ยังไม่ลดละความเพียรในขณะที่ตรัสรู้ทีแรกเป็นอย่างนั้นพอหลังจากนั้นแล้วก็ทรงพิจารณาด้วยพยานอย่างทราบ ดูโลกธาตุนี้ซึ่งเป็นเหมือนภูเขาอันมืดมิดปิดตาดำทะมึนเต็มภูเขาทั้งลูกนี้จะไม่มีสาระประโยชน์อะไรติดอยู่ในภูเขาลูกนี้บ้างเหรอจึงทรงเล็งญาณดูสัตว์โลกได้แก่ ภูเขาลูกนั้น ก็เห็นมีแพรวพราวแพรวพราว ว่ามีแร่ธาตุต่างๆที่จะเป็นสาระคุณนี้บ้างไหมหรือแม้มีแต่หินผาป่าไม้เต็มภูเขาลูกนี้มันจะไม่มีแร่ธาตุต่างๆที่เป็นสาระประโยชน์แทรกอยู่ในภูเขาลูกนี้บ้างหรือก็ทรงทราบโดยพยานว่ามี แม้ไม่มากก็มี แร่ธาตุต่างๆถ้าเราเทียบกับเหมือนแร่ ดีบุกแร่สังกะสีแร่ ทองคำแร่เพชรแร่พลอยต่างๆยังมีอยู่ในภูเขาลูกนี้พระองค์จึงทรงปรงพระทัยแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกด้วยการหยั่งทราบโดยทางพยานแล้วว่าสัตว์โลกที่จะ มีความเชื่อถือที่จะเล็ดลอดออกจากบ่วงมารคือภูเขาลูกนี้ยังมีอยู่ จึงทรงแนะนำสั่งสอน